อาจารย์มองว่า มันจะ มีการ เดินก้าวแรกกันอย่างไรคะอาจารย์ และมันจะสามารถ ทำได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
คือเบื้องต้นเนี่ยผมขอเรียนนี้ครับก็คือใน ในประเทศที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้ง ก็มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศเนี่ย ไม่มีประเทศไหนที่ที่หยุดนิ่งนะครับก็คือทุกประเทศเนี่ยล้วนแล้วแต่ มีจุดบางจุดในรัฐธรรมนูญของตัวเองที่มีความรู้สึกว่าจะต้องการแก้ไข ผมยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานั้นก็มีความรู้สึกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการเลือกตั้งประธานาธิบดีนั้นเป็นการเลือกตั้งทางอ้อม ก็มีความพยายามที่จะผลักดันให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาให้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงหรือแม้กระทั่งให้มีการจำกัด วาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านเลยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานนะครับหลายสมัยด้วยกันนะครับ ในสหราชอาณาจักรก็เช่นกันครับก็พยายามที่จะแก้ไขแม้ว่าสหราชอาณาจักรนั้นเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีรัฐธรรมนูญที่เขาเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญแบบจารีตประเพณีก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็พยายามที่จะเพิ่มอำนาจให้กับ วุฒิสภาในบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยรวมเนี่ยผม ผมเรียนว่า ทุกประเทศนะครับก็คือจะมีประชาชนบางส่วนในประเทศของตัวเองนั้น ไม่ไม่พึงพอใจต่อรัฐธรรมนูญฉบับที่มีอยู่ ในบ้านเรานั้นเนี่ยนะครับ ผมผมเรียนว่า รัฐธรรมนูญหกสิบตั้งแต่เริ่มต้นคลอดออกมาแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีความรู้สึกคุกรุ่นว่าอยากจะแก้ไข นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราที่อำนาจกับสมาชิกวุฒิสภาในการลงมติ ลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงห้าปีแรกเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยก็พูดกันมานานนะครับแล้วก็ถ้าเรา ทวนความจำได้เนี่ย ในช่วงที่ในช่วงรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือหลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วก็มีความพยายามในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยมีช่วงหนึ่งจำอาจารย์คงจำได้ก็คือ มีการเสนอร่างแก้ไขทั้งหมดเนี่ยเจ็ดฉบับด้วยกันเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถามว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับ ความเป็นไปได้ในการที่มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญนั้นมีหรือไม่เนี่ยนะครับ คงจะมีความพยายามนะครับผมคิดว่าในชั้นเนี้ยเราตอบได้แต่เพียงว่ามีความพยายามที่จะแก้ไขแน่นอนนะครับก้าวไกลเองก็ประกาศแล้วว่าเรื่องนี้เป็นวาระต้นๆของพรรคก้าวไกลแล้วก็ทวงทวงสัญญาที่ซ้ำครับว่าในตอนช่วงที่ทำ เอ็ม โอ ยู นั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกพรรคเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ย <coughs> ถามว่า อุณหภูมิที่นำไปสู่จุดที่มีการพูดคุยกันในเรื่องของการแก้ไข รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมีหรือไม่เนี่ยแน่นอนครับทุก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 พรรคมีหมด รัฐบาลเองก็ตั้งคุณภูมิธรรมให้เป็นเป็นประธานคณะกรรมการในการพิจารณาเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าคิดว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญในทางการเมืองไทยครับครับ
ค่ะก็อันนี้แน่นอนเลยอาจารย์ <laughs> น่าจะร้อนเลยทีเดียว เพราะว่า
ครับ
เริ่มมีการทวงสัญญากับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะมีการพูดว่า เอ่อขอขอเข้ามาเป็นแล้วจะรีบเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกเลยจะรีบทำเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็จะรีบยุบสภา
ครับใช่ครับ
อ่าอันเนี้ยมันท้ายที่สุดเนี่ยพรรคเพื่อไทยออกมาปฏิเสธทีหลังอะไรก็ว่ากันไปนะคะอาจารย์แต่ว่าประเด็นเนี้ยถ้าจะเริ่มทำมันจะต้องเริ่มยังไงอาจารย์บางคนบอกต้องทำประชามติไหมจะต้องเอ่อหรือว่าใช้กระบวนการสภาไปเลยยังไงคะอาจารย์กระบวนการนี้
ครับครับ จริงๆศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับได้เคยมีการ มีการวินิจฉัยในเรื่องของการแก้ไข รัฐธรรมนูญแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก จำไม่ได้ปีพศอะไรนะครับแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญได้เคยได้มีการวินิจฉัยว่า ประเด็นสำคัญก็คือในตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น คุณไพบูลย์นิติตะวันมั้งครับที่มีการยื่นเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนี้เนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ นะครับแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยมาว่าการแก้ไขทั้งฉบับก็คือการแก้ไขมาตราสองพันสองห้าหกเนี่ยนะครับสามารถกระทำได้แต่ก่อนที่จะไปแก้ไขนั้นเนี่ยนะครับคือถ้าจะแก้ไขทั้งฉบับ ก็จะต้องมีการลงประชามติก่อน นะครับแล้วเมื่อเมื่อสักประมาณ สามสี่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเอ่อเราก็ได้ยินซุ้มเสียงว่า ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับได้ออกมาแถลงว่าอยากจะแก้ไขทั้งฉบับ แล้วก็อยากเสนอให้มีการลงประชามติก่อนก็คือก็คือเป็นไปตามแนวทางที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยไว้นะครับก็คือ ถ้า <coughs> จะแก้ทั้งฉบับนั้นจะต้องมีการลงประชามติก่อนครับ ฮัลโหล
ค่ะอาจารย์ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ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 ก็คือก็คือก็คือมาถึงจุดนี้นะครับถ้าสมมติว่าพรรคก้าวไกลเดินหน้าต่อและพยายามที่จะพยายามที่จะให้มีการแก้ไขทั้งฉบับก็คงจะต้องเป็นไปตามตาม แนวทางที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เคย ได้เคยกำหนดไว้ก็คือถ้าจะแก้ทั้งฉบับเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการเสนอให้มีการลงประชามติซะก่อนนะครับผมผมเองจำไม่ได้ว่าสาระสำคัญของคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยได้ได้ระบุไว้อย่างไรนะครับแต่ว่าโดยตรรกะแล้วก็คงน่าจะมาจากเหตุผลที่ว่า รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบนั้นเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการลงประชามตินะครับก็คือก็คือให้ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าจะ จะจะรับร่างนี้หรือไม่นะครับแต่ว่าในท้ายสุดก็บอกว่ารับนะครับแล้วประกาศใช้เป็นท้ายท้ายที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าเพราะว่าพอ พอก้าวไกลประกาศว่าจะแก้ไขทั้งฉบับเนี่ย มันก็หมายความว่าอะไรครับก็หมายความว่าจะไปแตะที่หมวดหนึ่งหมวดสอง นะครับแล้วก็ที่สำคัญหนึ่งยิ่งก็คือแตะที่พระราชอำนาจ ของพระมหากษัตริย์ในอีกสามสิบแปดมาตราตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นประเด็นใหญ่ที่ที่จะมีการถกเถียงกันพอสมควรนะครับก่อนที่จะนำไปสู่การการมีการลงประชามติว่าจะมีการแก้ทั้งฉบับหรือไม่ นะครับถ้าให้ผมประเมินเนี่ยนะครับก็คือประเมินจากท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า แนวทางในการแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยนะครับน่าจะมีปัญหานะครับน่าจะมีปัญหาเพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่า ทาง รัฐบาลเองก็ประกาศชัดเจนนะครับพรรคภูมิใจไทยเองก็ประกาศชัดเจนว่าห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสองโดยเด็ดขาด นะครับแล้วก็ในเรื่องพระราชอำนาจอีกสามสิบแปดมาตราที่เป็นพระราชอำนาจที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเนี่ยนะครับก็คงก็คงจะเป็น ประเด็นทางการเมืองอีกอีกวาระหนึ่งของสังคมไทยนะครับตรงนี้จะเป็นหล่มใหญ่ที่จะทำให้เกิดการถกเถียงกันพอสมควรก่อนที่จะนำไปสู่การพูดรายละเอียดว่าจะแก้อะไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเชื่อว่าทางพรรคก้าวไกลเองก็คงประเมินท่าทีแล้วล่ะคิดว่า ในจังหวะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็คงจะต้องรุก รุกโดยการ ยื่นยื่นให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือถ้าทั้งฉบับเนี่ยมันต้องแก้ไขจะต้องมีการลงประชามตินะครับซึ่งรัฐบาล จะเห็นด้วยหรือไม่เนี่ยผมว่าเป็นเป็นเงื่อนปมสำคัญนะครับเพราะว่ากฎหมาย การลงประชามตินั้นเนี่ยเป็นกฎหมายที่ที่ที่คณะรัฐมนตรีต้องให้ความเห็นชอบด้วยนะครับ คือขั้นตอนการลงประชามติเป็นขั้นตอนที่คณะรัฐมนตรีต้องให้ความเห็นชอบด้วยนะครับครับ
ค่ะ อืมอ่าอันนี้ก็เหนียวน่าจะเป็นประเด็นที่ พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำแล้วก็บอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ ที่เป็นอุปสรรคสำคัญของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะคะอาจารย์เพราะว่าอาจจะโดนบีบจาก อ่าถ้าใครพยายามจะอธิบายบอกว่า เอ่ออย่างฝ่ายค้านก็พยายามจะบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยก็อาจจะโดนสวบีบมาด้วยบางส่วนไหมหรือจะมีฝั่งอนุรักษ์นิยม บีบมาบางส่วนไหมเพราะฉะนั้น ลักษณะการออกประชามติเนี่ยจะเป็นกฎหมายก็ดีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะอาจารย์
ครับคือคือผมผมเชื่อทางเลือกในขณะนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าก้าวไกลเนี่ยเขาเขามองมองเกมทะลุไปถึงอนาคตนะครับก็คือเขาพยายามที่จะผลักดันให้มีการแก้ไขทั้งฉบับผมเชื่อว่าก้าวไกลคงไม่ถอยในเรื่องนี้นะครับถ้าไม่ถอยในเรื่องนี้ก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่ารัฐบาลเองนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับ หลักการหรือว่าคำประกาศของพรรคก้าวไกลที่ต้องให้มีการลงประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเด็นที่เกิดคำถามว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยนะครับขั้วรัฐบาลนั้นเนี่ยต้องการแก้อะไรบ้างนะครับซึ่งผมผมก็เดาได้ไม่ยากครับเพราะว่าแล้วก็ท่านท่านผู้ฟังก็คงจะเห็นด้วยคือขั้วรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยนะครับท่าทีก็คงไม่แตะ หมวดหนึ่งหมวดสองและรวมทั้งพระราชอำนาจสามสิบแปดมาตราคงไม่แตะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไปสู่ในรายละเอียดอื่นๆนะครับซึ่งซึ่งในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าทางออกอันหนึ่งที่รัฐบาลกำลังมองอยู่เนี่ยนะครับก็คือ ก็คือการจัดตั้งสสรก็คือสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับทีนี้สสรมันก็มีประเด็นอีกนะครับอาจารย์ก็คือสสรนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีประเด็นว่าจะสสรมีที่มาจากไหนนะครับซึ่งโดยส่วนซุ้มเสียงในขณะนี้ก็ฟังเหมือนกับเราว่าอยากจะให้สสรนั้นเนี่ยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนให้ให้มาพิจารณาในการทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งก็จะใช้เวลานานอีกนะครับอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีที่จะที่จะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับซึ่งก็แปลว่าแปลว่าเรื่องการของการแก้ไข รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก็คงอยู่กับเราในช่วงในช่วงการเมืองในปีในรอบหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งข้างหน้านี้ที่จะมาถึงเนี่ยนะครับก็ก็คงคงอยู่กับเราแน่นอนนะครับก็คือจะเป็นประเด็นที่มีการพูดคุยอยู่ ทุกวี่ทุกวันว่าจะแตะมาตรานั้นจะแตะมาตรานี้อย่างไรนะครับแล้วก็สสรที่ ที่ที่ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าโดยหลักการก็คงไม่ไม่ใช่เรื่องยากที่ทั้งพรรคฝ่ายค้านพรรคร่วมรัฐบาลนั้นอาจจะเห็นพ้องต้องกันนะครับเป็นแต่อาจารย์อย่าลืมว่าว่าในขณะนี้เนี่ยแน่นอนทิศทางในทางการเมืองก็ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจน ว่าคนที่จะ สามารถกำหนดว่าสสรเนี่ยมีใครบ้างนะครับว่าถ้าเป็นการเลือกตั้งแบบแบบสสสมมตินะครับหนึ่งเขตหนึ่งคน แล้วก็มีมีสมาชิกหรือว่าจะเป็นกี่เขตก็ตามเนี่ยนะครับแล้วก็มีสมาชิกเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งคนเนี่ย ทางฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะยิ่งพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเขาเชื่อว่าเขาคงได้เปรียบแน่นอนในการที่จะส่งคนของตัวเองลงแล้วก็ไปนั่งในในสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
คือคือถ้าคิดแบบโมเดลตอนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน สองพันห้าร้อยสี่สิบ สสรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโปร่งใสนะคะอาจารย์ นะคะก็ถือว่าได้รัฐธรรมนูญชิ้นชิ้นที่โบแดงมาสำหรับประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่มาสสรเนี่ยน่าสนใจค่ะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีลักษณะตั้งกรรมการขึ้นมาศึกษา ก็เลยมีการอ่ะก็เริ่มแล้วเพราะตอนนี้คือการมันมันความคิดสังคมไทยมันคิดต่างกันอยู่แล้วค่ะอาจารย์ก็ดูกันว่าจะประมาณไหน
ครับครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดเขาบอกว่าก้าวไกลบอกเตะทวงหรือเปล่ามันก็จะกลายเป็นแต่อาจารย์ก็ยังมองว่าสสรก็มีโอกาสใช่ไหมคะ
ครับคือถ้า คือคือถ้าเราประเมินจากท่าทีในอดีต ของทุกพรรคเนี่ยนะครับ คือตอนช่วงที่เมื่อเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่มีการเสนอ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับฉบับร่างแก้ไขเข้าไปสู่สภาเจ็ดฉบับเนี่ยนะครับ เราจะเห็นร่องรอยเลยว่า ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าให้มีการตั้งสสร นะครับคือพรรคฝ่ายค้านก็บอกว่าอยากให้มีตั้งสสรโดยสสรนั้นเนี่ยนะครับ มาจากการเลือกตั้ง สองร้อยคนนะครับซึ่งฝ่ายค้านบอกให้มาจากเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยสองร้อยคนฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับผู้รัฐบาลก็บอกว่าให้มีสสรสองร้อยคนแต่ว่ามาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบอีกห้าสิบนั้นมาจาก มาจากกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่เสนอเข้ามาในในช่วงเวลานั้นนั้นถามว่า ถามว่าแนวความคิดในการที่จะให้เกิดสสรมีหรือไม่เนี่ยเชื่อว่ามีแน่นอนนะครับแล้วก็ทางก้าวไกลเองก็จะไป กล่าวหาว่าฝ่ายรัฐบาลต้องการดึงโดยตั้งสสรขึ้นมาเพื่อจะดึงเรื่องถ่วงเรื่องเนี่ยก็คงจะไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ก็เป็นเป็นจุดยืนของก้าวไกลในอดีตอยู่ด้วยแล้วก็จุดยืนปัจจุบันก้าวไกลก็พยายามผลักดันให้เกิดสสรนะครับแต่ว่า
อ่าหมายถึงหมายถึงกรรมการค่ะอาจารย์
กลยุทธ์หรือว่ายุทธวิธีของ ของก้าวไกลนั้นมองอีกอย่างหนึ่งครับครับครับเชิญอาจารย์ครับ
อืม อ่าหมายหมายถึงหมายถึงประเด็นที่อ่า ตั้งคุณภูมิธรรมเวชยชัยอะค่ะให้ไปเป็นคณะกรรมการศึกษาอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยมันก็เลย
ครับ
อาจอาจจะเป็นประเด็นทำให้สงสัยกันขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะก็เนี่ยคุยกันว่าคุยกันขั้นกรรมาธิการนะคะอาจารย์คราวที่แล้ว
ครับ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็ก็นั่งก็นั่งอยู่ด้วยก็เลยกลายเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอ่อระแวงกันขึ้นมาซะงั้น <laughs> อาจารย์ต่างคนต่างระแวงกันซะแล้วตอนนี้
ถูกต้อง อาจารย์ อาจารย์พูดถูกเลยครับเพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือจริงๆความคิดในการแก้ไข รัฐธรรมนูญก็จะแก้ในเรื่องอะไรบ้างเนี่ยนะครับมันมีครับในกรรมาธิการเนี่ยก็พูดกันเรื่องนี้หลายหลายชุดด้วยกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขสำหรับเรื่องนูสองพันห้าร้อยหกสิบที่มันมันเป็นจุดที่ฝ่ายการเมืองเขาคิดว่า เขาเขาไม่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 เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อยากแก้ นะครับแล้วแต่ว่าการตั้งพรรคเพื่อไทยที่มีการตั้งคุณภูมิธรรมเป็นประธานคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาในเรื่องนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าคงเป็นการดูในเรื่องกระบวนการที่จะนำไปสู่การแก้มากกว่านะครับนั่นก็คือจะจะจะเดินหน้าอย่างไรนะครับจะจะเอาตามที่ก้าวไกลเสนอไหมนะครับ <coughs> หรือว่าจุดยืนของเพื่อไทยนั้นเนี่ย จะจะมีจุดยืนอย่างไรในการที่จะเดินหน้าในการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับนั่นก็คือจะประกาศว่าทั้งฉบับหรือเปล่าถ้าไม่ทั้งฉบับเอ่อก็จะจะนำไปสู่การจัดตั้งสสรเนี่ยจะจะจะทำอย่างไรนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการที่พรรคเพื่อไทยคงจะดูในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในเบื้องต้นครับ
งั้นตอนนี้คือในเมื่อเราก็ค่อนข้างทราบอยู่ฮะอาจารย์ว่า
ครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยเราก็จะขัดแย้งกันเรื่องร่างรัฐธรรมนูญกันมาตลอดเนี่ยนะคะ เหมือนงานของอาจารย์เสน่ห์จามริกก็จะบอกว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทีนี้อาจารย์มองว่าถ้ารู้กันอยู่ว่ามันสังคมจับตามองทั้ง ทั้งฝ่ายคือสองฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกันเนี่ยนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าอะไรที่จะทำให้ประเทศเราเดินต่อไปได้ในเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญทำยังไงให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะเพื่อจะได้รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดค่ะอาจารย์
คือธรรมเนียมอาจารย์ครับธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งใน สังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่เหมือนไม่เหมือน บางประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นไม่เหมือนสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเวลาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเขาจะแก้ไขเป็นเป็นมาตรานะครับ <coughs> แล้วต้องเสนอเป็นบทบัญญัติในการแก้ไขเข้าสู่เข้าสู่กระบวนการนะครับของเราเนี่ย เราเวลาเราพูดถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เรามักจะรื้อทั้งหมดทั้งฉบับ นะครับไม่ใช่แค่เป็นรายมาตราตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความระแวงเกิดความสงสัยเพราะว่าการไปแตะ รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยเรา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันไปแตะเรื่องโครงสร้างอำนาจในสังคม นะครับไปแตะในบางเรื่องเช่นเรื่องสถาบันสูงสุด ที่เป็นที่เคารพสักการะของคนไทยเป็นต้นนะครับไปแตะในเรื่องอำนาจของ กลุ่มบุคคลบางกลุ่มเช่นสวเป็นต้นนะครับผมว่าผมว่าพอไปแตะในเรื่องใหญ่ๆเช่นนี้เนี่ยนะครับ เอ่อมันก็เป็นธรรมดาครับความร้อนแรงมันก็มีมากเป็น มากกว่าการไปแตะในรายมาตรานะครับผมว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราคาดเดาได้ว่ามันจะต้องเกิดนะครับ แต่แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเป็นไม่ใช่เป็นเรื่อง เรื่องของการแก้ไขอย่างเดียวแต่เป็นเกมการเมืองในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะครับก็คือทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ต้องการดึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ หาหาแต้มต่อให้กับตัวเองนะครับครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้ถ้ากลับมาเรื่องประชามตินะคะ มันมีข้อเสนอค่ะอาจารย์ว่าถ้าต้องทำเนี่ยอยากให้มันชัดเจนเพราะว่า ก็ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ ล่าสุดเนี่ยก็มองว่าโอ้ตอนทำประชามติเนี่ยมันไม่ชัดเจนเพราะถ้าถ้าเกิดความชัดเจนที่เขาพูดเนี่ยคือ ตั้งคำถามไปเลยนะอาจารย์เขาเสนอนะบอกว่า ครั้งที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ต้องลงลึกเรื่องกฎหมายไปถามก่อนว่าจะให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อย่างเงี้ยนะคะแล้วค่อยไปถามข้อสองว่าให้มีสสรไหมถ้าถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์คิดว่าน่าสนใจไหมคะ
คือผมเองผมเองอ่านเกมนี้เป็นเกม เป็นการเล่นเกมของเอ่อก็เรียนตรงๆเป็นการเล่นเกมของพรรคก้าวไกล นะครับที่ตั้งคำถามขึ้นมาเพื่อที่จะ
อืม
ให้ประชาชนลงคะแนนเสียง คำถามแรกเนี่ยที่อาจารย์อ่านก็คือจะมีการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ย ทั้งฉบับหรือไม่เนี่ยผมผมเชื่อว่า
ทั้งฉบับด้วยค่ะ
ให้ลงประชามติอย่างไรก็ตามก็ผ่านครับแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
อืม
พอผ่านปั๊บเนี่ยปัญหามันก็ตามมาว่าไอ้คำว่าทั้งฉบับเนี่ยท่านรวม หมวดหนึ่งหมวดสองด้วยหรือเปล่าหมวดในเรื่องพระราชบทบัญญัติว่าด้วยพระราชอำนาจสามสิบแปดมาตราด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นกลายเป็น เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันมากในพอสมควรในสังคมไทยนะครับแล้วก็จะเป็นนำมาสู่ความขัดแย้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าในฝ่ายฝ่ายรัฐบาลนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ให้ ไม่ให้ผ่านไปในลักษณะที่นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ล่อแหลมที่จะทำให้เกิดวิกฤตขึ้นในสังคมไทยได้ครับ
อืมค่ะอาจารย์ก็มองว่ายังไงก็จะติดอยู่ที่กฎติดอยู่ที่ล็อกตรงนี้อยู่ดีถูกไหมคะ
คือนี่คือคือคือประตูด่านแรกเลยนะครับใน
อืม
ในเกมการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยครั้งใหม่เนี่ยนะครับผมว่าอันนี้จะเป็นด่านแรกที่ ที่ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะจะเผชิญหน้ากันก็คือ ก็คือฝ่ายหนึ่งบอกว่าอยากให้แก้ทั้งฉบับ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ต้องการให้แก้ทั้งฉบับ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถามว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยถ้าหากต้องตัดสินโดยการลงประชามติ นะครับก็คือให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าจะแก้ทั้งฉบับหรือไม่แก้ทั้งฉบับเนี่ยนะครับ <coughs> ฝ่าย ฝ่ายที่ไม่ต้องการให้แก้ทั้งฉบับเนี่ย ก็คงไม่อยากให้มีการดำเนินการเช่นนั้นนะครับก็คือจะขัดขวางไม่ไม่ให้มีการลงประชามติเพราะว่าเป็นเรื่องการสุ่มเสี่ยงที่จะให้ประชาชนนั้นมาตัดสินในเรื่องสำคัญสำคัญโดยเฉพาะยิ่งในในเรื่องที่ที่ถูกซ่อนซ่อนไว้อยู่ในวาระของ ของคนบางคนที่ต้องการที่มีการแก้ไขนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราไปดูในแง่ของประชาธิปไตย ในต่างประเทศก็ดีเวลาที่เขาจะเนี่ยค่ะคือเวลามันเกิดความขัดแย้งกันขึ้นอย่างเนี้ยฝั่งหนึ่งก็มองว่าสู้ยังไงก็ไม่ชนะหรอกเพราะพรรคอนุรักษ์นิยมกับทหารจับมือกันอ่ะแล้วมีการพูดถึงเรื่องทุนอีกอาจารย์อันนี้คือทฤษฎีที่เขาเพิ่งพูดกันนะคะ อันนี้ก็เลยบอกงั้นโยนให้ประชาชนตัดสินแบบ
ครับ
ประชาธิปไตยที่ที่เป็นสากลสิก็คือเอาเสียงประชาชนเป็นประชามติเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะกลับมาความขัดแย้งแบบเดิมอยู่พอสมควรถูกไหมอาจารย์ว่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เอาประชามติก็ไม่เอาอืม
ถูกต้องครับคือกลไกการออกเสียงประชามติเนี่ยนะครับ มันเป็นกลไกที่มีไว้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถตัดสินได้โดยผู้มีอำนาจ นะครับเช่นคอรอมอไม่สามารถตัดสินได้ในบางเรื่อง นะครับหรือว่าฝ่ายบริหารในต่างประเทศเขาไม่สามารถตัดสินได้ในเช่นยกอย่างเช่น ในเรื่อง ให้คน เพศทางเลือกเนี่ยสามารถแต่งงานกันได้เนี่ยนะครับเขาก็ลงประชามตินะครับ หรือว่าการทำกรณียฆาตก็ไม่สามารถตัดสินได้ก็ให้ถามประชาชนว่าจะเอาไหมมาตรการแบบนี้นะครับนั้นบ้านเรานั้นเนี่ย เราก็เราก็มีกฎหมายว่าด้วยการ ลงออกเสียงประชามตินะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่าง แต่สำหรับกรณีในเรื่องของ รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่มันมี หลักการต่างๆเนี่ยที่ถูกนำมากองรวมไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันเนี่ยมากพอสมควรเพราะฉะนั้นถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะแก้ทั้งฉบับเนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามที่กว้างมากนะครับ เพราะ อย่าลืมว่าในมาตราในในรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบนั้นเนี่ย บางคนก็ชอบในบางเรื่องบางคนก็ไม่ชอบในบางเรื่องแต่นี้ถ้าถามว่าแก้ทั้งฉบับแปลว่าอะไรแปลว่าไปแก้ในส่วนที่ ที่บางคนก็ชอบในส่วนนั้นด้วยหรือนะครับผมว่าแน่นอนที่สุดครับถ้าหากว่าถามแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่นำไปสู่ความขัดแย้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ค่ะก็ เพราะฉะนั้นยังไงก็ออกมาอย่างนี้ก็ขัดแย้งอยู่ดีนะอาจารย์เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยฝั่งที่คิดว่าประชามติ ก็น่าจะเป็นตัวตัดสินสิเพราะเป็นเสียงประชาชนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ไม่เรื่องนี้ยังไม่ใช่ประชาชนที่ต้องตัดสินอันนี้แค่ก้าวแรกก็เหนื่อยแล้วอาจารย์นะคะ
ครับครับคือก้าวไกลก้าวไกลต้องทวงสัญญาแน่อาจารย์นะครับผมเชื่อก้าวไกลต้องทวงสัญญาครับครับ
เดี๋ยวน่าจะมีอีกหลายมุมอยู่เหมือนกัน อืม ค่ะแต่จริงๆแล้วมันนูเนี่ยเข้าใจว่า ขออภัยไม่แน่ใจชิลีหรือเปรูเขาก็เพิ่งให้มีการลงประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะคะอาจารย์แต่ก็อย่างอย่างอย่างที่อาจารย์พูดนะแต่ละประเทศมันก็มีเงื่อนไขนะคะแหมก็เดี๋ยวอาจจะต้อง เวลาอาจจะประมาณนี้ค่ะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่ให้ความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะว่ามันมีข้อกังวลอะไรบ้างข้อติดขัดอะไรมุมมองที่ยังมองต่างกันอะไรบ้างนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ